สวัสดีค่ะ มาเลยมา วันนี้เราจะมาทำแผล bleeding perm ทำแผลอย่างไรนะคะ อืม แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวเราจะมาทำ voice over ใน ในไอ้นั่นอีกทีหนึ่ง เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เผื่อเป็นผลงานเนาะ อืม ทำแผล perm ก็ทำแผลปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเนาะ สำคัญคือขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมีถุงห่อ perm เนาะ มันจะดีขึ้น ตอนนี้มันไม่มีถุงห่อ perm มันก็เลยยังขยุกขยักขยุกขยักอยู่ อืม อ่ะ อ่ะ perm cath เนี่ยมันบีบ มันบีบตรง exit site โอ้ ไม่เป็นไร มันบีบตรงนี้หนึ่งจุด ตรง puncture site หนึ่งจุด แล้วก็เนี่ย ตรง exit site หนึ่งจุด อืม หลักการก็คือ ไม่ต้องละ เอาไอ้นั่นมา เอาตูมู่มา fix ตูมู่ อะ
อะดรีนาลีน
ไม่ต้องละอะดรีนาลีนลงลีน มาเลย ตูมู่แกะ เอาสักประมาณห้าล็อก ไม่ได้เนาะ อันนี้มันไม่ใช่ล็อกแบบแบบนั้น เอาเนี่ย เนี่ยตัดเลย อ่า แล้วมีใครเก็บ เก็บจับไว้ให้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอางั้นก็ไว้เฉยๆ มา อ่า ต่อไปนี้เป็นวิธีการแปะตูมู่นะคะ หนึ่ง แปะอย่างนี้เนาะ แปะให้มันแน่นๆนะ ถ้าตูมู่ที่ดีควรจะต้องใช้เป็นฟิกตูมู่แบบว่าที่มันยืดได้อะ มันจะได้ดีอะ แต่ถ้าตูมู่ที่มันยืดไม่ได้มันจะถูกหน่อยอะ อืม ไม่รู้ว่าเราใช้ฟิกตูมู่แบบไหนกันนะตอนเนี้ย ยืดได้ไหม เคยลองยืดไหม <laughs> อ่ะ ลองยืด ยืด ยังไม่รู้ยืดได้เปล่าเนาะ อ่ะ อืม เราก็ต้องดึงให้มันตึงๆอย่างเงี้ย อ่ะ นี่ยัดไปข้างใน เดี๋ยวเราไปจะมีถุงห่อเปิมมันจะได้ดีขึ้นกว่าอ่ะ อ่ะ อันนี้ต้องแนบกับ skin นะคะ ไม่ตัดอีกทีสิคะ อืม เอาอีก อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายไปก่อน ให้มันเป็นวัตถุดิบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำ ทำอีกหลายๆคนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยตัดต่อ พ่อยืมตัวหน่อยเด้อ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เห็นหน้าหรอก อืม เอาไว้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้ถ่ายให้ intern ดูเฉยๆ อ่ะ อันนี้แปะรอบนึง อันนี้ก็ดึงให้มันตึงๆอย่างเงี้ย ให้มันแนบกับ skin อย่างนี้เด้อ อืม นี่เป็นการ pressure แผล อ่ะอีกทีนึงสิ อืม มา อืม รับรองแผลไม่บีบ อืม เพราะว่าตัว ตัวอันเนี้ยมันแนบกับ skin เนาะ อืม อ่ะ อ่ะ หนึ่งสองสามแปะอย่างนี้นะ แปะอย่างนี้นะแปะอย่างนี้อ่ะ อ้าแขนนิดนึงอืม อ่ะเช็ด ไม่เป็นไร อืม อ่ะเสร็จอ่ะต่อไปมาอีกทีนึง แปะตรงนี้อย่าให้มันพยักพเยิด อืม ไม่ต้องเยอะหรอกเอาเท่านี้อืม อ่ะคุณพ่อหันศีรษะไปนะคะไม่ต้องกลัว อืม เราต้องแปะอย่าให้ตัว perm มันพยักพเยิดแล้วก็ให้ตัว Fixomull มันชิดกับ skin ให้มากๆอย่างนี้ แล้วก็ดึงอย่างนี้ เจ็บนิดนึงก็อดทนเนี่ย มันจบ เสร็จมาพอ อ่ะเรียบร้อยอ่ะฝากถ่ายรูปหนึ่งที